บางครั้ง เวลาเรานั่งสมาธิ ใจกลับไม่สงบเลย ทั้งที่ตั้งใจมาฝึกอย่างดี แต่แทนที่จะนิ่ง กลับมีความคิดพรั่งพรูขึ้นมาไม่หยุด คิดเรื่องเก่า คิดเรื่องใหม่ คิดถึงคนอื่น คิดถึงตัวเอง ใจเรากลายเป็นเหมือนตลาดนัด เต็มไปด้วยเสียงพูด เสียงคิด เสียงความจำ จนบางครั้งเราถามตัวเองว่า นี่เราฝึกผิดไหม ทำไมคนอื่นดูสงบ แต่ใจเรายังวุ่นวาย ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความฟุ้งซ่านไม่ใช่ศัตรูของสมาธิ มันคือธรรมชาติของใจที่ยังไม่ถูกฝึกเท่านั้นเอง ใจที่คิดเหมือนลิงที่โตในป่า มันไม่รู้จักอยู่นิ่ง เพราะมันชินกับการกระโดดไปโน่นมานี่ตลอดเวลา พอเรามาบอกมันว่า อยู่นิ่ง ๆ นะ มันก็เริ่มดิ้น เริ่มส่งเสียง เริ่มต่อต้าน ดังนั้น ความฟุ้งซ่านไม่ใช่สิ่งผิดปกติ แต่มันคือกระจกสะท้อนให้เราเห็นนิสัยของใจตัวเอง เมื่อเราเห็นว่าใจมันชอบหนี ชอบคิด ชอบปรุงแต่ง เรากำลังเริ่มเห็นธรรมะแล้ว เพราะการเห็นตามความเป็นจริง คือหัวใจของการปฏิบัติทั้งหมด หลายคนพอเริ่มฝึกใหม่ๆ ก็พยายามจับลมหายใจให้แน่น เหมือนจะบังคับให้ใจอยู่กับลมตลอด แต่ยิ่งจับแน่น ใจก็ยิ่งดิ้น สมาธิไม่ใช่การบังคับใจให้นิ่ง แต่คือการให้พื้นที่ให้ใจได้เรียนรู้ความเคลื่อนไหวของตัวเอง เมื่อใจหนี ก็รู้ว่าหนี เมื่อใจกลับมา ก็รู้ว่ากลับมา ไม่ต้องด่าว่าใจตัวเอง ไม่ต้องรีบแก้ เพียงรู้ด้วยความอ่อนโยนและเมตตา เพราะจริงๆ แล้ว สิ่งที่ทำให้สมาธิเติบโต ไม่ใช่ความนิ่ง แต่คือความรู้ตัวต่างหาก
ตอนที่ 3 เรื่องเล่าจากผู้ฝึกสมาธิ ผมเคยเจอโยมคนหนึ่ง มานั่งภาวนาทุกวัน แต่ก็มาบ่นว่า อาจารย์ครับ ผมนั่งเท่าไหร่ก็ไม่สงบเลย ผมเลยถามว่า ตอนที่ไม่สงบ โยมเห็นอะไรบ้างไหม เขาตอบว่า เห็นแต่ความคิดเต็มไปหมดเลยครับ ผมเลยยิ้ม แล้วพูดเบาๆ ว่า ก็นั่นแหละ สมาธิเริ่มทำงานแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ โยมอาจจะคิดทั้งวันโดยไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้โยมเริ่มรู้แล้วว่ากำลังคิด นั่นคือความรู้สึกตัวกำลังเกิดขึ้น การเห็นว่าคิด ดีกว่าการไม่รู้ว่าคิด การเห็นความฟุ้งซ่าน ดีกว่าการปล่อยให้ฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ นี่แหละ จุดเริ่มของสติ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ตอนภาวนา คือเราเผลอเชื่อความคิดของตัวเอง ใจคิดเรื่องอดีต ก็เผลอเศร้า ใจคิดเรื่องอนาคต ก็เผลอกังวล แต่ลองสังเกตดูดีๆ ความคิดมันมาเองและไปเอง เราไม่ได้เรียกมันมา เราก็ไม่ได้สั่งให้มันหายไป เมื่อเห็นอย่างนี้บ่อยๆ เราจะเริ่มรู้ว่าความคิดไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ฟ้าไม่ได้เป็นเมฆ แต่เมฆเกิดขึ้นชั่วคราว แล้วก็หายไปเอง ใจของเราก็เหมือนท้องฟ้า ฟุ้งซ่านบ้าง เศร้าบ้าง เหงาบ้าง ไม่เป็นไร อย่าไปเกลียดมัน แค่รู้ว่านี่คือธรรมชาติของใจ รู้แล้ววาง รู้แล้วปล่อย บางคนบอกว่าเวลาฝึกสมาธิแล้วคิดเยอะมาก ควรทำอย่างไร คำตอบก็คือไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แค่รู้ว่ากำลังคิดก็พอ แต่รู้ให้จริง ไม่ใช่รู้เพราะอยากให้มันหยุด รู้ด้วยใจที่ยอมรับว่า ความคิดก็เป็นธรรมชาติของใจอย่างหนึ่ง ถ้าเรารู้แล้วไม่ไปต่อ ไม่ไปดึง ไม่ไปผลัก ใจจะค่อยๆสงบเอง บางทีมันไม่สงบในทันที แต่เราจะเริ่มเห็นว่าความคิดมันก็เหมือนลม พัดมา แล้วก็พัดไป ไม่มีลมไหนพัดอยู่ตลอดกาล และไม่มีความฟุ้งซ่านใดที่คงอยู่ตลอดไป พอใจเริ่มรู้ตัวได้ถี่ขึ้น จะเริ่มมีช่องว่างเล็กๆ ระหว่างความคิดกับตัวเราเอง ความคิดยังเกิด แต่เราไม่เข้าไปเป็นมันอีกแล้ว นี่แหละที่ครูบาอาจารย์เรียกว่า ใจเริ่มเป็นผู้รู้ ไม่ใช่ผู้คิด เวลานั้นใจจะเหมือนทะเลที่นิ่งลึก ถึงแม้ผิวน้ำยังมีคลื่น แต่ข้างล่างกลับสงบเย็น ความคิดยังมี แต่ไม่ทำให้เราไหวไปตามมัน ความฟุ้งซ่านไม่ได้หายไปจากโลก แต่มันหายไปจากใจที่หลงเชื่อความคิด เรายังอยู่ในโลกเหมือนเดิม แต่ใจไม่ทุกข์เหมือนเดิม
เวลาฝึกสมาธิ อย่ารีบ อย่ากดดันตัวเอง สติจะค่อยๆเติบโตจากการฝึกอย่างสม่ำเสมอ ใจที่อ่อนโยนจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าใจที่อยากชนะ เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ในความเก่ง แต่มันอยู่ในความเข้าใจ เข้าใจว่าใจมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฟุ้งก็รู้ ฟุ้งอีกก็รู้ จนวันหนึ่ง ใจจะเริ่มนิ่งอย่างธรรมชาติ สุดท้าย ความฟุ้งซ่านที่เราเคยกลัว จะกลายเป็นครูคนสำคัญที่สุด เพราะถ้าไม่มีความฟุ้งซ่าน เราคงไม่รู้ว่าใจเรายังเผลอ ถ้าไม่มีความคิด เราคงไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของจิต เมื่อเราฝึกจนเห็นว่าทุกสิ่งเกิดแล้วดับ เราจะเริ่มวางใจได้ ไม่ว่าจะเจอเสียงในหัว หรือความรู้สึกอะไรก็ตาม ใจจะไม่ตื่นตระหนกอีกต่อไป เพราะเรารู้แล้วว่า ใจที่สงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีความคิด แต่เกิดจากการไม่หลงตามความคิดต่างหาก คนที่ฝึกสมาธิทุกคนล้วนต้องผ่านช่วงใจฟุ้งซ่าน ไม่มีใครเริ่มต้นแล้วนิ่งเลย แม้แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เคยผ่านช่วงนั้นมา อย่าท้อ อย่าด่วนตัดสินตัวเอง เพราะการรู้ว่าใจฟุ้งก็คือความก้าวหน้าแล้ว บางวันใจนิ่ง บางวันไม่ ไม่เป็นไรเลย ธรรมะไม่ได้ต้องการให้เราเก่ง แต่ต้องการให้เราซื่อสัตย์กับใจตัวเอง ภาวนาไม่ใช่ทางวิ่ง แต่คือทางเดินของใจ เดินไปเงียบๆ ด้วยสติ ด้วยเมตตา ไม่ว่าใจจะฟุ้งแค่ไหน ก็กลับมารู้ใหม่ได้เสมอ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนฝึกอย่างอ่อนโยนกับใจของตัวเอง เพราะแม้ใจจะฟุ้งซ่าน แต่ในความฟุ้งซ่านนั้นเอง มีทางสู่ความสงบซ่อนอยู่เสมอ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ แก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆ การกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ